อือหือ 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 สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหาอยู่หากินตามธรรมชาติค่ะ ต้นฤดูใบไม้ผลิอะไรก็ผลิออกมาให้ทานค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันที่พิเศษวรุตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักตัวนี้ค่ะ ผักตัวนี้นะคะที่เขาพิเศษแบบไหนคือสามารถทานได้ตั้งแต่รากจนถึงดอกกันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเขามีวิตามินซีสูงมากเลยค่ะ เขามีถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำหนักของผักตัวนี้แล้วค่ะ เขาบอกว่า เป็นหนึ่งในสี่ส่วนของวิตามินซีที่อนุญาตให้ทานได้ต่อวันถือว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ ผักตัวนี้หนังสือของวรุตากันก่อนนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน ถ้าเพื่อนๆได้เห็นกันแล้วก็คงจะร้องอ๋อกันไปตามๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เห็นเนาะแล้วก็ชื่อภาษาเยอรมันเขามีชื่อว่านี่ตัวนี้นะคะ วันนี้วรุตาไม่ไปไกลค่ะ มา เก็บในสวนหลังบ้าน สวนน้อยของวรุตานั่นเองค่ะ ไปกับเพื่อนๆ อย่ารอช้ากันอยู่เลย ไปเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นผักที่มีวิตามินซีสูงมาก หนึ่งในสี่ที่อนุญาตให้ทานได้ต่อวันถือว่า สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำหนักของตัวนี้เลยนะคะ มาดูใบเขาก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นใบเขาไหมคะ เล็กๆ น่ารักค่ะใบเขา และหลังจากนั้นเขาจะเริ่มแตก ยอดแตกกิ่งออกมาเป็นแบบนี้ ดูกันให้ชัดๆนะคะ ตัวนี้คนไทยเขาในต่างแดนจะรู้จักชื่อว่าเป็น watercress ค่ะ เป็นผักน้ำแต่เผอิญว่ามาอยู่บนบกค่ะ ที่คนไทยในต่างแดนขนานนามผักน้ำนะคะ ผักน้ำ ผักน้ำฝรั่งค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วพอเขาหลังจากมีดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นกระเป๋าเขาไหมคะ ตัวกระเปาะตัวนี้ล่ะค่ะ เวลายามเมื่อเขาแก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะดีดเด้งไป เกิดในทุกสารทิศเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ พวกเราได้เก็บกินเพื่อมีชีวิตต่อไปค่ะ นี่คือกระเปาะของต้น Behaartes Schaumkraut หรือ Watercress หรือ ผักนำ้ฝรั่งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ผักนำ้ฝรั่งอยู่บนบกค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มาเกิดขึ้นเองให้วรุตาได้ทาน อยู่ที่ในส่วนน้อยของวรุตานี้เองนะคะ ดูใบเขาอีกทีนะคะเพื่อนๆ นี่ลักษณะใบของเขา เดี๋ยววรุตาเก็บมา นี่ค่ะ นี่คือลักษณะใบของเขา จะเป็นใบลักษณะใบคู่นะคะ ใบคู่ แล้วก็ส่วนดอกของเขาก็แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยววรุตา เก็บไป ทั้งดอกทั้งต้นไปสักต้นเลยนะคะ อุ้ย รู้สึก ถอนไปเลยค่ะต้นนี้ เดี๋ยวเราจะไป พิสูจน์ดูผลกัน
นี่ค่ะ ได้แล้วทั้งรากทั้งใบทั้งผล ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งทานนั่งชิมกันค่ะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหน ส่วนต้นนี้เดี๋ยววรุตาจะเก็บเอาไว้ให้กระเปาะของเขา แก่กว่านี้เขาจะได้เกิดให้กับวรุตากินอีกที ต้นนี้จะเก็บเอาไว้ค่ะ ส่วนมุมนี้เดี๋ยววรุตาจะมาเก็บวันอื่นค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงรสชาติก็เป็นแบบไหน
มาค่ะ มาชิมกันนะคะสำหรับตัวนี้ อันดับแรกวรุตาอยากชิมรากเขาก่อนค่ะ เขาบอกว่า เอารากนี้นะคะนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมไว้ใน อาหารของเราจะมาเป็นเครื่องเทศหรือว่าจะผสมอยู่ใน สลัดหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยววรุตาชิมก่อนนะคะ รากเขาค่อนข้างที่จะ เนืดแข็งมากเห็นไหมคะเพื่อนๆวรุตาเด็ดออกไม่ได้เลย ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะเหนียว หวาน เผ็ดนิดนึง แต่หอมมากเลยค่ะ หอมเหมือนหัวไชเท้าเลย รากเขาเหมือนหัวไชเท้าเลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น หัวไชเท้าแบบไหนแบบนั้นเลยค่ะสำหรับรากเขานะคะ เผ็ด หวานแล้วก็หอม ติดใจมากเผอิญว่าต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเสี้ยนเยอะๆ ทานค่อนข้างลำบาก แต่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอม หอมนิ้วด้วย เจอรากแล้ว เดี๋ยวมาทดสอบดูใบของเขานะคะ ว่าใบของเขาจะรสชาติเป็นแบบไหน เพื่อนๆสังเกตดูใบเขานะคะ เขาจะเป็นใบคู่นะคะ ขึ้นเรียงขึ้นไปเป็นคู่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 นะคะ มาดู มาทานใบเขานะคะ อร่อย บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก รสชาติเหรอ เหมือนผักกวางตุ้งค่ะ เหมือนผักกวางตุ้ง มันไม่เหมือนกับไอ้ผักน้ำที่เมืองไทย แต่นี่เหมือนผักกวางตุ้งเลยค่ะ เพราะว่ารากเขาเหมือนกับหัวไชเท้า แล้วก็ยื่นส่งสารขึ้นไปยังใบ ใบก็มีลักษณะกลิ่นเหมือนกับผักกวางตุ้งเลยค่ะ อื้อหือ อร่อยมากๆเลยค่ะ กินใบแล้ว เดี๋ยวมากินดอกเขาแล้วกันนะคะ นี่ดอกเขาค่ะ โอ้ สุดยอดมากเลยผักตัวนี้ มหัศจรรย์จริงๆ เดี๋ยววรุตาจะมากินดอกนะคะ น้ำหยด เพื่อนๆบอกได้เลยนะคะว่าผักตัวนี้ โอ้โห อร่อยมากๆ ดูปาก อร่อยมากๆเลย อร่อย โอ้โหแบบ อื้อหือ กวางตุ้ง อย่างไรอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็วิตามินซีก็สูงมากด้วย รุตาเริ่มติดตาติดใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นการชิม การทานครั้งแรกของวรุตาเหมือนกัน แต่ บอกและก็รับประกันคุณภาพกันนะ ตรงนี้เวลานี้เลยนะคะว่า ห้าดาวกันไปเลยทีเดียวค่ะ อืม อะไรจะอร่อยขนาดนี้ อืม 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 สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้ววรุตาก็อยากแนะนำเพื่อนนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าใคร อยากจะกินได้ทั้งกอ อาจจะเก็บก่อนก่อนที่เขาจะมีดอกก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีก้านเวลาเขาแก่ตัวแล้วอย่างนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาจะมีเสี้ยนแล้วมันค่อนข้างที่จะ แข็งเราจะทานไม่ค่อยสะดวกค่ะ มันจะเป็นเสี้ยนนะคะ เก็บตอนที่เขาอ่อนๆแล้วมาจิ้มคู่กับน้ำพริก สวรรค์บนดินกันเลยทีเดียวค่ะ หืม สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ยังไงช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเพื่อนๆก็ลองมองหาลองดูลองเก็บมาทานดูนะคะวรุตารับรองว่า ทานแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะดูผักป่าทำทำธรรมชาติในประเทศเยอรมันตัวต่อไปกันเลยค่ะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย